วันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางสาวเพียงอทัยแก้วดวงงาม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสามโคก นำคณะบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในโอกาส วันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ร่วมแสดงตนเป็นจิตอาสาโดยพร้อมเพรียง และร่วมพัฒนา ปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาด โรงเรียนบางโพเหนือ ตำบลบางโพเหนือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี